เอาละครับผม สวัสดีครับผม ขอต้อนรับสู่ช่อง CZK Gamer กันนะครับผม วันนี้ก็อยู่กันที่ อี พี ที่ สิบสอง แล้วนะครับผม วันนี้ผมก็อยากครับ อยาก อยาก อยากเสนอวันเนี้ย ผม ผมมองนะ ว่า ผู้เล่นน่ะ ใหม่ แต่ละคนน่ะ เขาจะชอบ งงในการอัพ skill ว่า เฮ้ย เราจะควรไปแนวทางไหนดี skill สายนี้อัพยังไง อยากยิงคน อยากยิงซอมบี้ หรืออยากอะไรครับ มันไปทางไหนดี เนาะ วันนี้ ผมลองมา ทำคลิปนี้ให้ดู ว่าสายเนี้ย ควรอัพยังไง อันนี้คือผมบอกก่อนนะครับผม เป็นความเข้าใจของผมเองนะครับว่า สายนี้ต้องควรอัพแบบนี้นะ หรือใครจะอัพ แบบอื่นก็ไม่ว่าครับชมนะ อันนี้คือเป็นคลิปสอนแบบผู้เล่นใหม่เป็นแนวทาง เป็นแนวทางผมนะ ใครจะทำตามก็ทำได้ครับผมไม่เป็นไรครับนะ โอเค งั้นมันเริ่มกันเลยครับผม วันนี้ผมจะทำเป็นคลิปเป็นแบ่งเป็น part ๆแต่ละสายสายผมนะ เพราะสายหนึ่งเนี่ย สมมุตินะผมวันนี้ผมทำสาย hunter หรือสายนายพรานเนี่ย เขาจะอัพ skill อะไรบ้าง และสายนายพรานเนี่ย มาทำอะไรได้บ้างครับผม ผมจะเป็นสายหลักๆนะผมนะ จะมีสายนายพราน สายโจร ช่างซ่อมครับผม แล้วก็มือปืนพวก sniper แล้วก็สายวางระเบิด สายกู้ระเบิดครับ ส่วนสุดท้ายเนี่ยสายนี้ขาดไม่ได้เลย สาย scout ครับ scout ก็คือพวกสายแบบ scout ไปดูคนอื่นดูงี้ทำไงเนาะผู้ชมเนาะ โอเคครับ งั้นเราไปเริ่มเลยสายแรก สาย hunter หรือนายพรานครับผม มา มาสร้างโซนก่อนเลย ผมจะขอพิมพ์เป็น hunter นะผู้ชมนะ hunter อ่า ภาษา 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 hunt อ่า พิมพ์ พิมพ์ พิมพ์สิ เออ hunter โอเค hunter เนี่ยเขาจะต้องเป็น strength ครับผม strength เขานำนะผู้ชมนะ strength เขานำนะ อ่ะ ผมขอ อัพ strength กันแล้วกัน นะ ผมขอปรับให้เป็น strength นำคือเขาต้องแข็งแรงนิดนึงครับผู้ชม เอาสี่พอ โอเค ส่วนอายุเขาเนี่ย อย่างน้อยเขาก็ต้องมีความเชี่ยวชาญในการ เรื่องป่า เนาะ ค่า intelligence เนี่ยเขาก็ต้องเยอะนิดนึงครับผู้ชม อายุก็ต้องเยอะนิดนึงครับ เออ เห็นไหมครับ อายุต้องเยอะนิดนึง ค่าคอนครับเนี่ย ไม่ต้องให้เยอะครับผม วิ่งไม่ต้องให้เขาเยอะครับ เราลงมาครับ เอาแค่สามพอ เราจะไปลง อินครับผม ปิกาจูเนี่ยผู้ชม ปิกาจูนี่ครับ หรือนมครับ เราไม่ต้องให้มันใหญ่ผู้ชม เราให้มันเล็กแล้วกันครับผม ใส่ค่าเด็กไป นี่คาเด็กครับผู้ชมคาเด็กไม่ต้องเราเป็นเป็น intelligent เลยผู้ชม ใส่ไปเลย ใส่พานป่าเรา พวก dex เนี่ยมันเป็น skill ในการขโมยครับผู้ชม เราไม่ต้องขโมยมันเนาะพวกขโมยพวกสายย่องสาย stealth เนี่ยไม่ต้องก็ได้ผู้ชมพรานป่าเราเป็นเน้นสาย int พอผู้ชมอ่ะเราขอ dex ลดนิดนึง เอาเป็นห้าไปเลยผู้ชมอันนี้ อ่า อ่า ดีครับ สายพรานก็จะแบบตัวนั้นหนาอ้วนๆอวบๆหน่อยนะ ชมเนาะเหลืออีกจุดหนึ่งจุดหนึ่งเราเป็น con แล้วกัน อึดๆวิ่งไปหน่อย อ่า นี่ครับ ดูรูปร่างเขา มันจะทุ่มท้วมบวมๆหน่อย <laughs> อันนี้ไม่สนใจชมนะ รูปร่างเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย มันจะอยู่ในป่าเนี่ย มันสามารถลดร่างกายได้กินแต่ผัก กินแต่ใบไม้พืชผักร่างกายลดลงเองผู้ชมเนาะต่อไปก็ไปดูเกี่ยวกับการ skill อะไรบ้าง อ่ะผมก่อนหนึ่งว่าทั้งหญิงทั้งชาย มันเหมือนกันหมดผู้ชมนะนะครับ นมกับอวัยวะเพศเนี่ยต้องขอให้เล็กก่อนเนาะถ้าไม่เล็กมันก็จะทำให้ค่า intelligence เนี่ยไม่เยอะครับผู้ชม หรือไม่แล้วก็เอาเป็นแบบอายุเยอะแทนก็ได้ครับ ค่าความฉลาดจะเยอะขึ้นมาเนาะไปกด next เลยครับผม นี่ก่อนอื่นเลยนะนายพรานมันที่ strength ครับผม strength เนี่ยมันขึ้นอยู่ว่านายพรานสายนี้จะเป็นสายธนู หรือสายอายุอาวุธจุยสายอาวุธระยะประชิด เช่น ขวาน ดาบ ซามูไร หอก เนาะควรจะมีอันไหนนี่ครับ ตรงนี้เลยเนาะแต่ผมจะเล่นขอสายนายพรานนี่ผมขอจะจะขอเป็น archery ท่านผู้ชมนะอ่า archery นำครับผู้ชม ต่อไปก็ melee ครับอ่าอ่า melee นำเห็นไหมครับ เนี่ยครับ archery เนี่ยมีผลดียังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน melee weapon มีผลดียังไง ไปดูกันครับผู้ชม ส่วนพวก boxing rifle เนี่ยครับ เราสามารถไปเรียนรู้ได้ครับ boxing เราก็ต่อยมากๆ skill ขึ้นเองครับ rifle เราใช้ปืนที่ใช้ลำกล้องคูณสี่ขึ้นไปเล็งยิงครับ rifle นี่ขึ้นดีมากครับ เช่นผมผมใช้นะที่ผมทำก็คือเอา เอ็ม พี ไฟว์ ติดลำกล้อง ACOG ครับ ยิงหุ่นยนต์ครับ skill ขึ้นเร็วมากเนาะส่วน handgun เหมือนกันครับผมใช้ปืนพกยิงซอมบี้ยิงครับยิงในขึ้นเร็วครับ และทำให้ fame point มุมขวาบนเราด้วย ขึ้นเร็วมากครับเนาะไปต่อไปก็ skill con skill ครับผม con skill คือเป็น skill พวกวิ่งสายอึด ในพรานในป่าเนี่ย บางทีแล้วแต่ละคนนะ จะเอาสายในพรานอึดก็ได้ครับผม วิ่งอึดเร็ว แต่ผมเนี่ยผมว่าคนไม่เหมาะนะแต่ในพรานคือเขาจะเน้นพวกอาวุธ ล่าสัตว์ มากกว่าผู้ชมเนาะเราก็มาต่อกันที่ตัว con skill ครับผู้ชมนะเราก็จะเอาค่าวิ่ง กับความอึดมาเท่าๆกันผู้ชม ลองดูนะครับว่ามันเท่ากันได้ไหมไม่ได้เราก็เอาเป็น running น้อยหน่อย medium หน่อยอ่าจะเป็นแบบนี้ผู้ชมนะ นี่ครับประมาณนี้ก็คือที่ผมเน้นก็คือ running เนี่ยผมจะไม่ให้แซง endurance ครับผม วิ่งได้แต่โทนมีความอึดในการวิ่งหน่อยครับผู้ชม อ่าโอเคต่อไป Dex skill อันนี้ผมจะบอกเลยนะ ผมจะเอาเป็น throwing นำครับ อย่างอื่นผมไม่เอาเลยนะ อื่นเป็น stealth ก็คือย่องเบา ล่าสัตว์เนี่ยไม่ต้องย่องเบาผู้ชม ยังไงอ่ะสัตว์มันเห็นอยู่แล้วในเกม SCUM นะผม Demolition อันนี้คือมันเป็นสายการทำระเบิดเราไม่ต้องสนใจครับผมเราสนใจนี่คือสายนายพรานที่ผมเข้าใจผมจะอัพตามนี้นะ แนวทางผมนะ ต่อไปก็ Survival อ่า Advanced เลยผม Camouflage ตามเลยครับผม เนาะ นายพรานเนี่ยควรเป็นสายประมาณนี้ผู้ชมนะ ประมาณนี้นะ หรือเราจะเอาเป็นแบบ engineer สร้างบ้านด้วยนะผู้ชม สายนายพราน Survival อัพ Advanced ดียังไง เนาะ Camouflage อัพ Medium ดียังไง หรือจะเอาเป็น Camouflage Advanced ก็ได้ผู้ชมนะพรางตัวก็ได้ แล้วแต่เรา แล้วแต่เราเลยครับ แล้วแต่เราเลย แล้วแต่ผู้ชมเลยสองอันนี้ เนาะแล้วแต่เราเลย โอเคไหมครับผู้ชม ส่วน Everest เนี่ยแล้วแต่เราครับ การเป็นการเรียนรู้ความตระหนักอยู่เลยครับเห็นสิ่งของเนี่ยแล้วแต่เราครับ เราในพรานเราอยู่ในป่าเราเน้นพวกนี้กับผู้ชมเนาะอันนี้คือสายนายพรานครับผู้ชม เนาะเราไปดูว่านายพรานเนี่ย สายที่อัพเนี่ยทำอะไรได้บ้างผู้ชมไปเริ่มกันเลยครับปั๊บ กดโอเคไป ไปนายพรานเราบึกบืนนิดนึง มากันต่อครับผมมาแล้วเข้ามาในเกมเนาะอันนี้ผมเบื้องต้นผมได้ทำการ ทำชุดหนังกางเกงหนังธนูแล้วก็มีดครับผมผู้ชมนะ ธนูมีอะไรบ้างโอเคประมาณนี้ธนูเราจะเป็นระดับขั้นที่ improve rate สามสิบห้าจนมาสามารถคราฟได้ถึงสุดสามสิบห้านะ นี่ผู้ชมนะเห็นไหมครับ เนาะ อ่ะเรามาไล่ที่ skill นี้ก่อนผู้ชมนะ Melee weapon อ่า weapon ทำไมถึง melee weapon ต้องเอาอันนี้อ่ะผมไปดูกัน ขอพี่บี้สักตัวหนึ่งขอในแบบหน่อยในแบบ ในแบบในแบบมีไหมในแบบ ในแบบเร็วในแบบมาหน่อยเร็ว ในแบบในแบบมีไหมอ่าเราจะในแบบผู้ชมเห็นในแบบไหม อันนี้เป็นผีผอมมันเนี่ยไม่เคยอึดเลยผีผอม มาผีผอมมันนี่ ในแบบ อ่าเห็นไหม มา ดูมีดท่านผู้ชมนะดูการฟันครับผู้ชมนะ melee weapon ผู้ชม ป๊าบป้าบป้าบเห็นไหมครับชมเห็นไหมครับ มา อ่ะยังไม่เห็นภาพผมเอาซอมบี้อึดละกัน ซอมบี้อึดละกันนะ ซอมบี้ ใส่เกราะอึดละกันเอามาให้ดู ซอมบี้อึดตัวไหนตัวไหนตัวไหนอ๋อเลยครับผู้ชม มิชูรี่ นี่ครับมาซอมบี้อึดดูผมในการมารีนะครับผู้ชมนะ มารี ฮิต ปากปาก ปากปากครับมารีฟันเร็วครับไม่ฟันเร็วครับผู้ชมเห็นไหมครับ ซอมบี้ไม่ทันให้ได้ตั้งตัวผู้ชม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหม มารีมีผลดีอย่างเงี้ยผู้ชม เฮ้ย ปาบ ปาบปาบซ้ายขวาซ้ายขวาเห็นครับเรียบร้อยครับผมมารีครับเป็นไงครับเราเอามารีมานำมา การตีของเขา ก็จะไว ต่างกับคนที่ไม่มีมารีก็จะตีทีกว่าจะง้างกันช้าครับผู้ชมมาเนาะ เรามาดูหัวข้อธนูกันธนูครับผู้ชม ถ้าคนไม่มี skill จะไม่ค่อยสามารถยิงธนูค้างนี้ได้ครับผู้ชม จะไม่ชาร์จค้างนี้ได้ผู้ชมนะเห็นไหมครับ เนี่ยง้างนี้ไม่ได้ผู้ชมง้างไม่ได้เลย เห็นไหมครับผมอันนี้ผมก้อนนี้ผมมี ธนู skill up up มาเยอะนะเราสามารถก็ง้างค้างได้ผู้ชมเดี๋ยวเราขอดูพี่บี้หน่อย พี่บี้นะผู้ชม ปัก ยิงไปที่ปากปากเห็นไหมครับผู้ชมธนู สองทีครับผู้ชม เป็นครับ skill ธนูเรา นี่ครับผู้ชมธนูผมบอกเลยครับว่าแรงมากผู้ชมนะ แรงมาก สายนายพรานผมเจอเนี่ยโหดมากผู้ชม ผมอยากจะมีเซิร์ฟแบบ ไม่ห้ามใช้อาวุธปืนอะ นายพรานยิงจริงๆผู้ชมห้ามใช้ปืนเด็ดขาดเนี้ย ผมว่ามันดีนะผู้ชม <laughs> ห้าม drop ปืนเลยหาทำยากผู้ชม ครับผมนายพรานเป็นไงครับ skill ก็คือ melee weapon กับ archery เนาะสอง skill นี้ก็โหดเลยผู้ชม สำหรับใครที่แบบไม่รู้ว่าโหดยังไงครับผู้ชมนะ อันนี้ธนูลูกธนูผมจะเป็นลูกธนู หัวเหล็กนะผู้ชมนะ หัวเหล็ก ส่วนเรื่องการ craft ยังไง น่าจะบ่งบอกในคลิปก่อนๆผู้ชมนะว่าวิธีการ craft ยังไงกดดูแล้วครับมีใช้อะไรบ้างคุณผู้ชมเห็นไหมครับเนาะ ส่วน skill ต่อมาครับผู้ชมนะ ค่า dex ครับผู้ชม เรามี throwing เนาะ throwing คืออะไรการปาครับการปาบอกเลยการปา เดี๋ยวผมขออนุญาตเอา หอกก่อนนะ หอก spear เอา stone spear ไหมเอาเหล็ก spear ไหมอ่าผู้ชม แล้วผมจะเก็บนี่ยังไงวะเนี่ยมีด ทิ้งไป มา ดูหอกผมนะ นี่ครับโบะ เห็นไหมครับหอกผมอ่าอ้าวนี่ดูซอมบี้ ถือมา มาพี่บี้มา ขอเป็นพี่บี้ตัวเดิมแล้วกันในแบบเรา หัวไปดิเออนี่ครับผู้ชม อ้าวไม่ตายขอคืน ขอคืน ขอคืนหน่อยเร็ว ขอคืน ขอคืนเออขอคืน จั่วก่อนขอคืน เอ้ย ชมอย่างเงี้ยครับชมในการเล่นของเขา ขอคืนหน่อย ขอคืน เดี๋ยว ตีไป อ้าว ยัง ยังไม่ตายเหรอไม่ตายไม่ตายเหรอขอคืนขอคืนผู้ชม ขอคืน แต่ skill หอกผู้ชมการปายังไม่ค่อยแรงแล้ว หัวดิเออโอ้ยหัวไม่โดนโอ้โหผู้ชม ขอคืนมา เออแต่ดีผีพวกนี้มันช้าผู้ชมมันอึดแต่มันช้า หัวเข้าไปเออ อึดมาก อึดหรือผมปาไม่เป็นวะ <laughs> อย่ามาอึดตอนนี้ ตายยัง กระบาดอ้าวกระบาลอยู่ไหนเนี่ยหลุด หลุด เอ้ย แทง แทงไปดีกว่า ตี อ่ะมันเร็วเร็วครับเร็วมาก เร็วมากผู้ชม การอาวุธระยะประชิดเร็วมากออกมานี่ เอ๋ ดาบแต่ผมว่า ไม่รู้สึกไม่รู้สอนไม่จำเด็กดื้อโดนตีผู้ชมอ่ะโอเคไหมครับผู้ชม ทรอรี่ของเราทรอรี่ของเรามันมีผลในเรื่องการปาระเบิดผู้ชมนะ มีผมเรื่องของการปาระเบิดด้วยผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาหอกวางก่อนเดี๋ยวจะเป็นการไปหอกหักผู้ชม กราเนตครับผู้ชมระเบิดของเรานะ เอาเป็น เป็นนี่ครับระเบิดของเราไม่พูดถึงในการปาระเบิดด้วยผู้ชมนะ นี่ครับ นะเราจะปาไปตรง ผีตรงนู้นผู้ชมนะ ปาเลย ต่อตลักป๊อก เอา ลืมปา <laughs> ตายลืมปาผู้ชม <laughs> ต่อไปก็มาต่อในกันในหมวดนี้ผู้ชมนะเมื่อกี้ <laughs> ได้แล้วปาระเบิดไปแล้ว น่าจะแบบ ผิดพลาดผู้ชมก็ไงก็มาดูตรงนี้ผู้ชมนะ ในตัวของค่า intelligence ผู้ชมนะ survival กับ camouflage ครับผู้ชม camouflage อันเนี้ยมันจะมีผลก็ต่อเมื่อเราอยู่ในพุ่มไม้หรือแอบครับผู้ชม แต่ในตอนเนี้ยผมเล่นคนเดียวมันไม่เห็นภาพแล้วครับผู้ชม มันต้องให้คนอื่นน่ะที่เห็นครับมันจะเนียนพุ่มไม้ผู้ชมนะเนียนมาก เนาะส่วน survival อันเนี้ย สามารถเอาไว้ใช้ล่าสัตว์ได้ชมล่าสัตว์ล่าสัตว์ผมขออนุญาตลองเสกสัตว์มาชมนะ เอาอะไรดีอะ เอาเป็นหมูป่า เอามาให้เขาเห็นผมผู้ชม นี่ครับ หมูป่านี้เขาจะวิ่งเร็วมากผู้ชม ผมขออนุญาตใช้ธนูนะ ยิงเขาผู้ชม ตายทีเดียวเลย ตายยังไม่ตายนะครับเห็นกดมากดคลิกขวาเห็นไหมครับ คลิกขวาครับตามรอยเลือดผู้ชมเห็นไหม เห็นไหมครับรอยเลือดได้ไหมครับผู้ชมรอยเลือดอยู่ไหนไหมครับผู้ชม เห็นไหม หมูป่าครับเราเขาย่องย่องผู้ชม นะครับเราสามารถเห็นรอยเลือดได้ผู้ชมนะ ไปทางไหนเห็นนะครับรอยเท้าเห็นไหมครับผู้ชม รอยเท้านะครับ หน้าพอกดมีรอยเลือดผู้ชม เห็นไหมครับ กด F เห็นไหมครับบอกว่าหมูป่าตัวนี้อาการเจ็บหนักผู้ชม บอกเลยเจ็บหนัก เจ็บหนักใช่ไหม ยิงตูดอ่าผู้ชม เห็นไหม ตัดไปทีอือหือ ผู้ชมเห็นไหมครับสวยว่องของเรา ก็เห็นนับรอยเท้ากดคลิกขวาค้างนะนี่คือการคลิกขวาค้างผู้ชมนะ จะตามรอยเท้าผู้ชมนะ เนี่ยหมูเราต้องย่องผู้ชมนะครับรอยเท้าอย่างเงี้ย เราย่องแต่เราเจอเขา ต้องเนียนผู้ชมเนียนไว้ก่อน ลูกพี่ ไป ไปไหนแล้ว รอยเท้านี้ผู้ชมรอยเท้านี้รอยเท้าทางนี้ผู้ชม ไปครับ ขอย่องไป หมู ไม่ใช่นอนตายแล้วล่ะเลือดออกตายแล้วมั้งนี่ครับอยู่นี่คุณผู้ชม อยู่ไหน อยู่ไหน ไปแล้วผู้ชม หมูละหาย หมูละหายผู้ชม กดคลิกขวาดูรอยเท้าผู้ชมนะ มันไปทางไหนผู้ชมนะ น่าจะ วิ่งหนีผมไปแล้วผู้ชม พอเข้าป่ามาหายเลย ที่ผมไม่ได้วิ่งตามผู้ชม ผมเดินย่อเนี่ยผู้ชม เนาะเอาเป็นว่า skill Survival Camouflage ก็ประมาณนี้ผู้ชมนะ เนาะประมาณนี้ประมาณนี้ มาสามารถคลิกขวาค้างดูได้ชมว่ารอยเท้าสัตว์ไปทางไหน ติดตามสัตว์ไปยังไงชมเนาะอันนี้คือเป็น skill ของ Survival ครับผู้ชมนะส่วน Camouflage ก็จะเป็น skill แบบ พรางเข้าพุ่มไม้แอบเนียนๆอย่างเงี้ยเห็นครับที่ผมอยู่ใกล้หมูผมเสกหมูป่ามา หมูป่านี่ไม่เห็นเลยผู้ชม อ่าลองดูที่โล่งนะลองดูนะโป๊ะ เห็นไหม เขาเห็นเลยผู้ชมเห็นเลยไหมครับเห็นไหมเมื่อกี้เราอยู่ในพุ่มไม้เขาไม่เห็นเลยผู้ชมเห็นไหม อ้าวหมูป่าชนซะงั้นนะ <laughs> พรานป่าเราหมูป่าชน เนี่ยครับผู้ชม เห็นไหมครับลองมาอยู่ในพุ่มไม้ลองเสกเสกหมูป่ามา ชมดูนะ นี่ครับ ผมเสกหมูป่ามานะ โป๊ะเห็นไหมครับ เห็นไหมไม่เห็นนะผู้ชมเห็นไหม เห็นไหม เมื่อกี้ชนข้า ขอ เล็งไปที่กระบาลหน่อย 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 เอ๋คุณผู้ชม เห็นไหมครับ ผู้ชมครับเนี่ยคือสายพรานป่าเนาะไงคลิปนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามผู้ชมนะกดติดตาม subscribe ผมด้วยนะผมนะ ผมมีสองช่องทางผู้ชมนะทั้งเพจ Facebook กับ YouTube นะผมนะไงก็ขอบคุณที่คนติดตามขอบคุณที่กด subscribe ผู้ชมนะขอบคุณมากๆเลยผมนะไงคลิปนี้ ขอจบ การสร้างตัวละครสาย hunter หรือสายนายพราน ไว้เพียงเท่านี้ครับผู้ชมนะ ไงก็ ติดตามต่อไปว่าคลิปหน้าเนี่ยผมจะเอาเป็นสาย โจรแล้วกันนะสายโจรสาย bandit หรือสายโจรสาย thief ผู้ชมนะว่าคน up skill ยังไง ไปติดตามต่อ part หน้าได้ผมนะใน part นี้ต้องขอขอบคุณครับผมที่กดติดตามกันนะ ไว้พบกันใหม่ครับผม See you again next game ครับผมมาไว้พบกันครับสวัสดีครับ